Nobody can save you now. The king is crowned.
สวัสดีเหล่าสาวก Assassin's Creed Unity Dead King ทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ part ที่ 6 กันแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างนะครับชี้นำให้เหลือแค่ Arno เนี่ยไปไขประตูเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวของ Arno เนี่ยทราบแล้วว่ารูกุญแจที่แท้จริงบนบานประตูเนี่ยคือรูไหน รวมไปถึง part ที่แล้วเราก็ไปได้กุญแจที่นโปเลียนเก็บไว้นะครับเป็นกุญแจทองคำที่ใช้ไขประตูเนี่ยก็ได้มากับตัวแล้วเหลืออย่างเดียวนะครับเหลือไปไข ซึ่งผมก็ค่อนข้าง สนใจมากว่าไอ้ที่มันหลังอยู่บานประตูเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ขนาดพวกโจรนะครับไปเจอมงกุฎทองคำพวกมันยังไม่เอาเลยอ่ะคือมันจะเอาของที่อยู่บนหลังบานประตูเนี่ย ซึ่งเอาเป็นว่าผมว่าปริศนานี้เราจะต้องได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับนี่ครับวิญญาณชี้ให้ดูนะครับว่ารูกุญแจถูกต้องคือรูไหน และตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Memory ที่ 6 ครับในชื่อตอนว่า A Crown of Thorns นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือมงกุฎหนามที่มีลักษณะคล้ายๆกับที่พระเยซูคริสต์ท่านทรงถูกทรมานนั่นแหละครับส่วนในเรื่อง part นี้นะครับจะสนุกมันแค่ไหนไปลุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละไขได้แล้วครับ น่าสนใจมากอะไรกันแน่ที่อยู่หลังบานประตูนี้ สมบัติในสุสานกษัตริย์อันลึกลับนั้นคืออะไรครับ หัวใจหลักของ DLC ภาคนี้เลยนะครับ
Now for that artifact.
ตอนนี้ก็เหลือแค่วัตถุโบราณ
Allow me.
ขอฉันเถอะอุ้ยโรสมันมายิง
What skill stealing the key?
สิ่งสำคัญคือทักษะการขโมยกุญแจ
Much obliged.
เป็นพระคุณยิ่ง
Should I notify the commandant?
ควรไปแจ้งท่านผู้บัญชาการไหมครับ
Tell him that I resign.
บอกเขาว่าฉันขอลาออก โอ้โหโรสมันแสบมากอ่ะมันหักหลังนโปเลียนนะครับตอนนี้มันจะยึดของ ไปเองแล้วเอาไงต่อทีเนี้ย
What now?
โอเคตอนนี้ผมได้อยู่ขึ้นเลยครับโอ้ my god เอาแสงไฟเพื่อตัวคุณเอง
Leon, how did you find
เลออน เอาไปไหนแล้วเนี่ย ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ทั้งหมดก็เพื่อฝรั่งเศสซึ่งรวมถึงคุณด้วย
Man,
เจ้าหนู ขอบใจมากนะ
thank you.
แล้วรีบไปให้พ้นๆ
Now get out of sight, I mean it.
เลยนั่นแหละที่ฉันหมายถึงทำไมกัน ล่ะ
It's time to find out what's inside that temple.
มันหมายถึงว่าฉันต้องค้นหาสิ่งที่อยู่ในวิหารนั่นแล้ว แล้วกัปตันล่ะ
He shall fall!
เขาจะต้องถูกโค่น เพราะฉันคือ assassin เอาละเอากำแมลงขวางทางอยู่
For I am an assassin.
แล้วไปไหนอะเลออน <laughs> เลออนแสบมากเลยมาโยนตะเกียงให้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับ เอาล่ะมีแมลงขวางอยู่งั้นผมก็ต้องเอาตะเกียงไปจุ่มไฟกันครับ คือต้องบอกกันว่าเกมนี้เนี่ยไอ้พวก แมลงหรือว่าสัตว์ใต้ดินจะพวกค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะปิดกั้นเส้นทางไม่ให้ตัวละครเราเดินผ่านนะครับนั้น ทุกครั้งเลยที่เราจะอยู่ใต้ดินเนี่ยเราจะต้องคอยจุดไฟให้ตะเกียงมันสว่างเสมอครับ โอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณเลออนด้วยนะ จริงเลออนขัดคำสั่ง Arno ด้วยครับว่า Arno บอกว่าให้เลออนเนี่ยอยู่บ้านนะครับอย่าออกมาอย่ามาแถวนี้ให้อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไว้ โอเคตรงนี้เนี่ยจะไปได้ละเยี่ยมครับปีนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะสุดแล้วนะครับงั้นไปด้านข้างต่อ ตะเกียงติดแล้วได้เวลาปีนไปทางนู้นครับนี่ผมไม่เห็นเลออนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เห็นแต่ตะเกียงโดนหล่นลงมา ไอ้หนูไอ้เด็กแสบจริงๆเลยนะครับมีโครงกระดูกคนเพียบเลยเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวแมลงมันจะหายไปครับนี่มันแพ้ไฟนะปีน เฮ้ยจึ๊บแมลงค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ เสียงจบเจ็บจบเจ็บเลยนี่น่าเอามาผัดกินใช่ไหมเลย <laughs> มันจะโหดไปหรือเปล่า โอเคครับมามีที่ให้เหยียบครับเหยียบ เยี่ยมครับกลไกประตูเปิดแล้วนะตอนนี้เราจะต้องรีบไปหาโรสนะครับก่อนที่โรสจะเจอกับเขาเรียกว่าอะไรนะเจอกับสมบัติที่ซ่อนอยู่เพราะตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะโรสมันแอบหลอกใช้เราครับ แล้วไปทางไหนต่อแล้วครับทีนี้ผมกำลังงงเลย โอ้โหโอ้โห มีประตูบานนี้ยังปิดอยู่และเหมือนเราจะปีนไม่ได้ต้องย้อนกลับไปทางเดิมแป๊บนึง ตรงนี้เบาะแสเลยไหมเอ้าทางขวาไปได้เยี่ยมครับไป ตอนนี้คือต้องมองไปข้างบนเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะข้างล่างนี่เราผ่านหมดแล้วโอเคครับไปปึ๊บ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  ขึ้นได้ไหมได้สินี่ครับเยี่ยม เฮ้ยชึบนี่ Arno สวยมากครับ โอ้โห ต้องผ่านไปแบบตะเกียงดับใช่ไหมโอเคไป ดับไปแล้วครับ มีให้ทางไปหลายทางอยู่ โอเค ลองไปทางนี้ดูก่อน เราต้องขึ้นบนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้เราตกลงมาด้านล่างนะ ข้างบน โอ้โห แมลงเพียบแสดงว่าต้องไปจุดตะเกียงก่อนโอเคถอยกลับ งั้นแสดงว่าอีกเส้นทางหนึ่งน่าจะพาให้เราไปจุดตะเกียงได้นะครับ โอเคตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ ไปครับ ด้วยความรวดเร็วอันนี้แหละ เป็นหน้าต่างไปสู่อะไรบางอย่างไปครับปึ๊บเยี่ยมครับ drop ตัวเองเลยฟึบ ไหนครับ มีตะเกียงบ้างมีไหบ้างเหมือนมีไหอยู่นี่อันนึงอ่ะมีที่ให้เหยียบ เรามาเหยียบก่อนจึ๊ก อ๋อกรงตรงนี้เปิดอ๋อมีไหอยู่ใกล้ๆอันนึง อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ด้านล่างโอเคเอาไหเดิมที่เราจุ่มเมื่อกี้นี่ไม่เป็นไรเข้าใจละ งั้นแสดงว่าเราจุ่มไหจะปีนขึ้นไปใหม่ใช่ไหมโอเคครับมาจุ่มก่อน จุ่มเข้าไปเยี่ยมครับ เรียบร้อยไฟติดละไปต่อ โอเคโครงกระดูกหรืออะไรเนี่ยมันเพียบขนาดนี้ ย้อนกลับไปทางเดิมครับเพื่อที่เราจะ ปีนขึ้นไปยังกำแพงด้านบนนะที่แมลงมันอยู่เมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยี่ยมครับ โอเค แหม ตรงนี้นี่รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำเย็นหัวใจนี่ <laughs> มีละอองน้ำด้วย อ๋อ ตอนนี้ก็รายงานได้นะครับบ้านใครร้อนถึงร้อนมากก็บอกได้ประเทศไทยมีอยู่แค่2ฤดูนี่ครับร้อนกับร้อนมากนะฮะที่เหลือไม่ค่อยมีครับที่เหลือเป็นประปราย โอเคครับปีนข้างบนเอ้า โอ้ยปีนหน้าผาแล้วผมนี่ไม่ค่อยชอบเลย โอเคครับเดี๋ยวลองดูปุ๊บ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 ผมกดรัวๆเลยครับเพราะว่าใน PS4 ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นบั๊กนิดนึง ชึบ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 เยี่ยมครับอ่ะผ่านได้ละตะเกียงดับพอดีอีก คือมันจะไม่ค่อยเหมือนผมไม่รู้นะว่า Xbox เป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่า PS4 เป็นครับเวลามัน มีมุมอย่างนี้แล้วมันจะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับดนตรีเปลี่ยนแล้ว นี่ไงข้างหน้า โอ้โห โอเปร่ามาทั้งวงเลยครับ เอาละภารกิจในการเข้ามายังวิหารก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทหารเพียบเลยครับ ฆ่าแบบ2คน2ครั้งโอเค อ๋อภารกิจให้ไปสังหารโรสครับ
Built this place?
โหใครสร้างที่นี่กันนะ ยังกาอารยธรรมโบราณเขาเผ่ามายันนะ เดี๋ยวนะ ไอคนนี้พี่เบิ้มป่ะวะโอ้โห งั้นผมขอฆ่า2คน2คนนี้ได้ปะโอเคครับปลอมตัวแล้ว ขอเสียบ2คนนี้ก่อนก่อนที่จะฆ่าพี่เบิ้มทันไหมเนี่ย โอ้ยจะหมดเวลา skill ก่อนหรือเปล่าไม่น่าจะหมดนะโอเคครับ จึ๊บเอ้าโอ้ทำไมได้คนเดียวอะกำแล้ว งานเข้าจะทำ double assassin สักหน่อย สักครู่ ผมว่าต้องปาตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอระเบิดควันก่อนปุ้งโอเคครับเพื่อจัดการกับพี่เบิ้ม คือเกมนี้เนี่ยฆ่าหัวหน้าตัวเดียวพอนะครับเดี๋ยวลูกน้องมันจะหนีเองเยี่ยมครับหัวหน้ามาอีกคนหนึ่งละ อะไรนะพี่ตีแน่เอ้ายิงอีกทีดิตีแน่ยิงอีกทีเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โชะ สักครู่ เดี๋ยว ตีแน่เอามาดีวะ เกือบตายกะจะยิงปืนโชว์เลยเมื่อกี้อีกทีดิ อีกทีดิ ใส่กระสุนอยู่เอาพี่เซเอากำเลย แม่ไม่ทันได้โชว์ดีเสียบเลยดิครับงี้โอเคครับมา เดี๋ยวขอรูดของหน่อย โอเค กำและ double assassin เลยทำไม่ได้เลยครับทีเดียววงแตก โอ้ my god เกมนี้นี่ฆ่าลูกพี่มันไอตัวที่มีเครื่องหมายตัวเดียวนะครับวงแตกแน่นอน <laughs> ไม่มีใครอยู่ครับไอพวกโจรนี่แบบมาบานแบบรวมกลุ่มแล้วมันจะแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอของแป๊บนึงนะเผื่อได้เจอใคร เมื่อกี้เกือบลืมดูเลือดตัวเองนะครับ double assassin ได้ไหม โอเคได้เฉยหนึ่งครั้ง อ๋อ ก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวสักครู่ครับ หาก่อนโอ้โหเพียบเลย สักคู่ไหมเรียบร้อย quest สำเร็จเฉย สำเร็จเพราะว่าไอ้พวกที่มันจะหนีนี่แหละครับเยี่ยมมาก อ๋อโอเคครับคือจริงพวกนี้เราไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ย หนีไปหมดแล้วยกเว้นไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกไม่เห็นหัวหน้าตายเนี่ยมันยังเปรี้ยวอยู่ไอ้งี้ครับเยี่ยม มานี่มา อยู่ไหนละ มา ซึบนี่นะครับได้เวลาเคาน์เตอร์แล้วเยี่ยมครับ ฟันปืนผมหายอ๋อเพราะมันไปเกี่ยวตีนแทน มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับงั้นขอ loot ของนิดนึงนะ เมื่อกี้เหมือนเสียยาไปหลายขวด อ่ะอีกคนนึงก็พอแล้วครับศพสำหรับศพนี้ อยากจุ่มไหมากตอนนี้ดูเหมือนค้างคาวเยอะมากครับโอเคปะได้เวลาขึ้นไปข้างบนแล้วครับ อ้าวเพียบเลยไอ้พวกยาม ขอฆ่าหน่อยซึบ ปึ๊กนี่แน่มา ปุ้งเคาน์เตอร์เยี่ยมสวยครับฟัน1 2จริงๆไอ อาวุธใหม่ผมนี่ทีเดียวตายนะแต่ว่าตาม step เขาจะต้องฟัน3ทีนะครับเป็นเหมือนกับเป็นแอนิเมชันเขานี่ สับไหลหลุด มีอีกไหม ไม่มีแล้วเฮ้ยเหลือข้างล่าง มีหัวหน้าอยู่งั้นผมวิ่งไปซวกดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว ไปครับเดี๋ยวดูนะครับฆ่าหัวหน้าตัวเดียวลูกน้องหนีแน่นอนครับ ซึบตีแน่เสียบจบไหมจบไหมเอ้า <laughs> โอ้อุตส่าห์บอกท่านผู้ชมว่าจะจบคนนี้ยังติดลมเหรอครับโอเคงั้นพี่เอาอีกคนไป ตีแน่สับหัวไม่หลุดด้วยโอ้โหหัวเป็นคนหัวแข็งนะเราเนี่ย โอเคขอ ยุกยาแป๊บนึงนะ ไม่รู้ละไปกันต่อดีกว่าครับก่อนอื่นต้องเติมตะเกียงก่อนเพราะว่าตะเกียงเราดับอยู่นะครับอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันอันตรายมากๆปึ๊บ จุ่มครับ โอ้เป็นสถานที่ที่สวยงามมากอะจริงๆให้ตายเถอะ ไปรถเหมือนจะอยู่ข้างในหรือเปล่า นั่นไงรถไปครับบวกนี่มี cutscene ด้วย
The devil do I get it?
ทำไงฉันถึงจะได้มันมาเนี่ย
Open, damn you!
รีบเปิดสิเจ้าโง่ อ๋อนั่นไงวัตถุ ของที่เราต้องการตรงนั้นอ้าว
The artifact will never.
โอเคเดี๋ยว artifact จะต้องไม่มีวันเป็นของนาย เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่นึง ปัดป้องได้หนึ่งแล้วโอเคใจเย็นรถใจเย็นรถเราจะมี quest ต้องทำ พัวเข้าไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอแทนพา parry ก่อนโอเค เรียบร้อยทีนี้ก็จบแล้วใช่ไหมสวยครับโอ เคครับ มาตั้งใจแล้วตั้งใจแล้วทีนี้ ชึบเข้ามา ฟัดพัวเอาไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวรถใจเย็น โอเค อึ๊บโอ้โหเมื่อกี้มันฟันหนักเรากันไม่ได้ มาต่อเลยทีนี้ ตีแน่เอานี่ไปกินไหมตีแน่มา เอานี่ไหมอีกทีไหมตีแน่มาดิมาเอาเราโดนด้วยเนี่ย damage ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อความสะใจของวัยรุ่นไปไหนละ ตีแน่ฟันนาสั่นแน่นอนน้องเสียบสวยครับลูกพี่ตายแล้วลูกพี่ใหญ่ด้วย เยี่ยมโรตายแล้วโอ้โห ลูกน้องบานเลยเมื่อกี้เห็นไหมครับ
I've commandeered the artillery
ฉันได้เกณฑ์คนเข้ากองทหารปืนใหญ่เพื่อที่จะฝ่าวงล้อมนี่แล้ว
Steal the artifact, and your reward shall be far greater than anything
จงขโมยวัตถุโบราณนั่นมาแล้วนายจะได้รางวัลมากเกินกว่าที่ผู้บัญชาการโบนาปาร์ตได้เสนอให้กับนาย
Where do I deliver it?
ดิฉันกำลังทำงานให้กับใคร
To the Lady Eve.
Lady Eve อ้าวแล้วใครคือ Lady Eve และตอนนี้กำเอ้ยศพหายหมดแล้วพระเจ้ากำลังจะว่าจะเอาของซะหน่อย แล้วใครคือ Lady Eve มีให้แก้ puzzle อีกผมละงงไปเลย เดี๋ยวนะตะเกียงเราติดไหมเนี่ย โอเคครับ ตรงพื้นนี่มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เดี๋ยวดูตรงประตูก่อน อ๋อเข้าใจแล้ว ตามลำดับนะครับอ่ะโอเคพอจำได้มา อันนี้ก่อนแล้วมั้งเนี่ยใช่จริงด้วยตรงครับตรงตามเป้าหมายปึ๊บ แล้วก็หาแบบมี2ขีด มี2ขีดมี2ขีด อ้าวนี่ไง2ขีดจุดครับเยี่ยม สำหรับ DLC ภาคนี้ก็จะมีการแก้ปริศนาไปประปรายนะครับขอ2อันสุดท้ายหน่อยสิ โอ้โหง่ายครับอันนี้ง่ายเลยตรงนี้เลย เคจุด โหเมื่อกี้ลูกน้องแบบว่า มาแบบเหมือนเขื่อนแตกเลยนะเมื่อกี้ที่ผมเห็นใน minimap อะ เยอะเกินไปแล้ว เยี่ยม
Vive la France!
เอาละฝรั่งเศสจงเจริญ จับมัน
Steal the artifact!
ขโมยวัตถุโบราณเอากามแล้ว อย่างนี้ จัดให้ก่อนเลยมา
Shoot the bloody mountain goat!
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ไอ้ไม่ได้ใส่เลยเหรอเดี๋ยวดิ อันนี้ก็จะจ่ายจังเลยไอ้จะยิงปืนซะหน่อยไม่ยิงแล้วมาเปลี่ยนใจแล้วเอากำบวกเลยอย่างนี้ เดี๋ยวสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้แหละไอ้แหละ ลืมไปกระสุนยังไม่ได้บรรจุยัง มานี่กันมาโอเคบรรจุแล้ว เสียบ เซ็งเบยพวกนี้นี่ โอ้โหปืนกิโยตินมันบรรจุลูกช้าแหมว่าจะยิงอัดหน้าซะหน่อยกะเอาฮาอะไรนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับป่ะ ไหนๆก็จริงๆก็ฟันทีเดียวตายเหมือนกันนั่นแหละ โอเคมีแค่3คนนี้เท่านั้นนะครับอ่ะได้เวลาไป เอาของแล้วครับแล้วเอายังไงนะครับประตูไม่เปิดแล้วครับ เอาจุด quest อยู่ข้างบนโถเอ้ยผมก็งงไปเลยสิอ่ะข้างๆนี้ขึ้นได้โอเคเยี่ยมครับไปเลย ฟึบ โอเค ด้านข้างนี่น่าจะขึ้นได้นะ อ่ะได้ครับไปเลยลุย โอเคด้านข้างนี่มีห่วงให้ปีนไปครับ ต้องขึ้นไปสูงแค่ไหน อ้าวได้แล้วนี่ สรุปแล้วข้างล่างมันเป็นตัวหลอกใช่ไหมข้างบนนี่ของจริงเหรอ โอ้สุดยอดของที่ตามหากันมานานครับหน้าตาอย่างนี้นี่เอง หยิบแล้วครับปึ๊บ
Now, old friend, we shall see why they're out.
ไงเพื่อน เก่า เราจะได้เห็นกันว่าทำไมพวกนั้นถึงตามหานาย โอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าวัตถุโบราณจะมาอยู่ที่ Arno แล้วครับอ้าว อันนี้เขาสอนเรื่องโอ้โหมันเป็นระบบHead of Saint Denis น่าจะมาประมาณว่าให้เซนต์เดนิสช่วยนำทางนะครับเขาบอกว่ากด O ค้างเพื่อชาร์จวัตถุโบราณนี้นะครับแล้วก็ปล่อยมันนะครับปล่อยปุ่ม O เนี่ยเพื่อปลดปล่อยพลังแห่งเซนต์เดนิสครับเดี๋ยวมาลองดู O ปล่อย โอ้ โอ้ยตายเลย โอเคแล้วตอนนี้ออกไปจากวิหารครับ เข้ามา นี่แหละ เราจะไม่ให้วัตถุโบราณนี้ตกอยู่ในมือคนชั่ว มนต์ดำนี่มันอะไรกันนะ
Commandant must never have it.
ผู้ บัญชาการจะต้องมีวันได้มันไป หลบไป ตีแน่ จงหลีกไป ตีแน่ ตอนนี้อาวุธอื่นไม่มีแล้วครับเหลือแค่พลังจากเซนต์เดนิสเท่านั้น ตายซะ พวกกบฏ ไอ้พวกโจร ไอ้พวกคนชั่วตีแน่ ลงไป แต่เยอะเยอะเหรอเยอะสู้เหรอ ให้พลังแห่งเซนต์เดนิสจงนำทางตีแน่ ตีแน่ตอนนี้จอด้วยอาจจะแบบดูวุ่นวายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้มันจะเก็บ Arno จะไปหยิบกิโยตินมาครับ พลังแห่งเซนต์เดนิสจงนำทางมีคนปาไม่รู้อยู่ไม่สนครับตอนนี้ตีแน่ ตีแน่ถึงตัวจะอาบเลือดเราก็ต้องเดินต่อไป มาสิ เจ้าพวกโจรชั่ว โอ้ยเป็นพลังที่โกงเลยหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับแล้วเหมือนว่าจะมีตามมาอีกนิดหน่อย ปลดปล่อย เยี่ยมครับ เรียบร้อย น่าจะออกจากวิหารได้แล้วนะครับโอ้โหพวกโจรโดนจับ อ้าวนี่มาคีสนี่ Arno เอาของมาไว้ให้อ้าวแล้วชุดทำไมเปลี่ยนไป เอาของมาทิ้งให้มาคีสนะครับ
Ah, dear Arno,
อ๋อ Arno ที่รัก
our hopes as to the future condition of the human species
ความหวังของเราคือเงื่อนไขแห่งอนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ
may be reduced to three points.
บางทีตอนนี้มันอาจลดลงไปบ้าง
Napoleon Bonaparte,
นโปเลียนโบ นาปาร์ต
you are under arrest for treason
เจ้าถูกจับกุมข้อหากบฏและละทิ้งหน้าที่
deserting your post.
The destruction of inequality between different nations.
การล่ม สลายของความไม่เท่าเทียมกันระหว่างประเทศที่แตกต่างกัน
The progress of equality in one and the same nation.
ความ ก้าวหน้าของความ เท่าเทียมกันที่เป็นหนึ่งเดียวและเหมือนกันทุกประเทศ
Final passengers!
ขนส่งครั้งสุดท้าย
This must reach Al-Mualim in Cairo.
สิ่งนี้จะต้องไปถึงมือท่านอัมวาลิมในไคโร
And lastly,
และท้ายที่สุด
the real improvement of man.
มนุษย์ จะถูกปรับปรุงขึ้นอย่างแท้จริง เอาละครับ น่าจะจบลงแล้วนะครับสำหรับ DLC ของตัว Dead King นะครับ ก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับการติดตาม ก็ถ้าให้ผมสรุปรวมก็น่าจะค่อนข้างจะโอเคนะครับ แต่ว่าอาจจะมีแบบบางช่วงบางตอนอาจจะดูแบบเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะไม่เข้มข้นเท่าไหร่เนื่องจากว่า DLC นี้เน้นให้เราแก้ปริศนาจากโบราณซะมากกว่านะครับ ฉะนั้นในช่วง part กลางๆ อาจจะขาดความสนุกของเนื้อเรื่องไปนิดนึง แต่โดยรวมแล้วผมก็ค่อนข้างพอใจนะครับที่ได้กลับมาเล่นภาค Unity อีกครั้งหนึ่งได้มาเจอ Arno อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะหลอกให้เจออลิสตัวปลอมแค่แป๊บเดียว แต่สำหรับผมก็โอเคแล้วครับ มันทำให้นึกถึงครั้งตอนเล่นภาคหลัก ถ้าจะให้คะแนน DLC นี้ผมคงให้ประมาณที่ 9 เต็ม 10 นะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับยังขาดเนื้อเรื่องเข้มข้นอีกนิดนึง แล้วก็มันไม่ได้คือไอความจบสั้นจบยาวเนี่ยผมพอเข้าใจครับ เพราะว่า DLC หรือภาคเสริมเนี่ยยังไงมันจบสั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ที่ไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งคือทำไมต้องให้นโปเลียนมาเป็นตัวโกงนะครับไม่ทำไมไม่ให้โรสไปโกงไปเลยนะครับ เพราะว่าสงสารนโปเลียนนะเพราะตัวผมก็ชอบเหมือนกัน เอาละครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมในส่วนของ DLC ภาคนี้ แล้วว่ายังไงเดี๋ยวพบกันกับเกมหน้าและซีรีส์ต่อไปนะครับ แล้วเจอกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีกครั้งนึงครับ สวัสดีจ้า